ใช้คือลูกสูบครึ่งสูบเลย
สวัสดีนะครับผม อ่านะครับ วันนี้มาพบกับนะครับยันมาร้อยยี่สิบนะครับ อ่าเจ้าของเขามาจากพิษณุโลกเอ้ยใช่พี่พิษณุโลกดีกว่าที่ไหนวะ
เนี่ย ไม่รู้
เมื่อวานไม่ไม่ใช่พิโลก
ตอนเย็นน่ะ
<laughs> เอาตกลงตกลงได้ดี เออเอาอยู่ที่ไหนก็ไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าก็คือเอาเดี๋ยวมาดูอาการก่อนนะครับ ก็เจ้าของบอกว่า ไม่ค่อยมีกำลังนะครับ แล้วก็ใช้แล้วไม่ทนนะครับ คือ เขาบอกว่าเอาควันทำร่มนะครับ นี่ประมาณนี้ ก็หัวฉีดลูกปั๊มพังบ่อยนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ช่างต๋องติดดูนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงก่อน นะครับอันดับแรกเลย ว่า มันจะเพาะพิงขนาดไหน <laughs> เดี๋ยวลองดูนะครับ โอ้โห ก็เดี๋ยวเจ้าของบอกว่าถ้าอะไรไม่ดีก็ให้เปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วแต่ดุลพินิจของช่างนะครับ แหมผมบอกไม่ดีทั้งเครื่องเลยพี่ต้องซื้อเครื่องใหม่แหม เปลี่ยนใหม่ทั้งเครื่องเลยดีกว่าพี่ <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวลองติดดูดิอย่าติดจะเร่งมากนะเดี๋ยวก็เร่งค้าง โอ้ อ้าวไปแล้วเก็บเนี่ย เร่งเร่ง เร่งไว้ เฮ้ยไงวะ
มันไม่ลง
เปิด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 น้ำมันนะดึงเปิดไว้ดึงสายออกแล้วก็แยงไว้ใหม่
ยื่นถอดเลยด้วย เบาเองเนี่ย
ดึงปึ๊ดน้ำมันไม่ออก
อ่ะหายแล้ว
ออกมาน้ำมันหมดแล้วมั้งเนี่ย
รู้แบบนี้
เออใช่ใช่
เขาบอกไม่มีมาใช่ไหม
เอา เอาน้ำมันมาใส่เขาหน่อยดิ เอามาสิบหกลิตร
ไม่ต่อสายนี่
เออ
คือต้องบอกว่า
ออกกลวยมา อ่าโอเคพอไปล้างใหม่น้อง เอาใส่ไปน้อง น้ำมันนี่นะครับนี่ สองร้อยลิตรนะครับซื้อมาสำหรับล้างเครื่องโดยเฉพาะนะครับตรงนี้นะครับ นี่ อืม เอา จาก ที่ฟังเสียงดูนะครับ เสียงเฟืองก็ยังนิ่มดี ฮะ นิ่มไหมเนี่ย อ่าพอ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  นี่นะครับ เร่งแล้ว ตอนเบาก็ลงช้านะครับก็เดี๋ยวปัญหานี้นะครับเดี๋ยวจะมา อ่าว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่าตัวนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่จากที่ฟังเสียงแล้ว แค่ลูกปืนคงจะเอาไม่อยู่นะครับดูจากท่าทางนะครับผมว่าเฟืองน่าจะมีปัญหาแน่นอนนะครับดังระดับนี้นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวลื้อเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะติดให้ดูก่อนนะครับเพื่อให้ดูว่าก่อนทำนะครับกับหลังทำมันเสียงมันมันต่างกันประมาณไหน ถ้าเฟืองไม่ดีนะครับผมก็จะเปลี่ยนเฟืองให้ใหม่นะครับ ก็คุยเจ้าของแล้วนะครับ คือเอาให้จบทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับผมอ่ะ ขออนุญาตรื้ออีกแป๊บหนึ่งนะครับผม
ตอนติดเนี่ย
หม้อน้ำอ่าลืมบอกไปไอ้น้องหม้อน้ำเขาเปลี่ยนใหม่ด้วย
ทำไม่ได้ฝากอ่ะ
เปลี่ยนไปใช้สิบแปดแรง อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บหนึ่งครับผม อ่ะนะครับสำหรับเครื่องอ่านะครับเครื่องนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเฟืองใหม่ทั้งตัวเลยนะครับ เพราะว่า อ่าเฟืองมัน มันเป็นรอยกินนะครับเราพูดแบบนี้นะครับ คราวนี้ ผมเคยลองเปลี่ยนเป็นบางตัวแล้วนะครับมันไม่เงียบนะครับเฟืองพวกนี้นะครับ อ่าในเฟืองมือหมุนก็ยังพอได้อยู่นะครับ ก็เฟือง balance อะไรพวกนี้นะครับ ถามว่า มันได้ไหมมันก็ ดูแล้วก็ไม่น่าจะ work สักเท่าไหร่นะครับ นี่เฟือง cam มันก็เป็นรอยกินเหมือนกันนะครับ นี่นะครับมันเป็นรอย อ่ามันจะเป็นรอยกินแบบหัวบานๆนิดๆนะครับตรงนี้นะครับยังไงก็ไม่เงียบนะครับแบบนี้นะครับ จะเปลี่ยนเลยนะครับ พอดูจากลูกปืนเขาแล้วก็หลวมระดับนี้ไม่น่าจะดังรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่า เห็นนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเฟืองใหม่นะครับ ที่ว่าจะเปลี่ยนนะครับ นี่ เฟืองแท้ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนเลยอุ่นใจกว่านะครับอ่า เพราะว่ารถงานหนักนะครับนะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ นี่ก็เฟืองข้อนะครับ อ่าแล้วก็ อันนี้ของเดิมนะครับ ก็ระยะนะครับ ระยะของแคมมัน อ่ามันให้ตัวได้เยอะนะครับของเขานะครับ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็ใส่ลูกสูบเรียบร้อยนะครับ เสมอเสมอดีนะครับ ก็วาล์วนะครับ อ่าถ้าเจ้าของดูนะครับดูนะวาล์วดีนะครับไม่จมนะครับ อ่าไม่ต้องตีนะครับเปลืองตังค์ครับ นี่ไม่ต้องตีใส่เลย อ่า แล้วก็ เดี๋ยวรอชุดไล่ข้างแป๊บนึงนะครับผมพวกเบี้ยวพวกตุ้มนะครับ เพราะว่าแก๊สหมดนะครับพอดีไปซื้อแก๊สมาแล้วนะครับอาก้อนนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาต ไปทำตุ่มแป๊บนึงอ่ะไอ้น้องประกอบ อ่านะครับ ตอนนี้ก็ ตุ้มดามนะครับไล่เบาแล้วก็ เบี้ยวนะครับ นี่ใส่เรียบร้อย อันนี้เฟืองใหม่หมดเลยนะครับ นี่นะครับหนึ่งสอง เฟืองข้อด้วยเอาอันนี้ไปขัน อันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ นะครับ เฟืองใหม่หมดเลยนะครับ
หัวน้ำเลย
หัวน้ำก็ใหม่นะครับ นี่นะครับ อ่าแต่ของดูอยู่ก็ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็บางตัวนะครับ มันค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ผมก็เปลี่ยนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเปลี่ยนเฟืองใหม่เฟืองเก่ามันไม่เข้ากันเดี๋ยวมันจะดังอีกนะครับ เสียเวลานะครับ เลยโละเลยทีเดียวนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ครับ ก็ เจ้าของก็บอกว่าให้เช็คหัวฉีดให้หน่อย แล้วก็ลูกปั๊มลูกปั๊มได้ถอดดูเดี๋ยวรู้ อ่ะนะครับ ก่อนนี้หัวฉีดแท้ปั๊มแท้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองยิงไอ้ตรงนู้นดูก่อน ลองเช็คปอนดูก่อนนะครับว่า มันจะขึ้นประมาณขนาดไหน เข็มหายยังเลย แหมอาจจะเข็มหลุด โอ้โหโหดจังวะ ฝืดทุกเกลียว แสดงว่าถอดบ่อยมาก นี่ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ โอ้โห ท่านปาไปเท่าไหร่อะนะ
สาม
โอ้เดี๋ยว นี่ไม่ได้เลยเปิดไฟหน่อย เอ้า
ได้อยู่
นั่นหวดไปสามร้อยยังไม่ออกเลยนี่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่เอ้ยเรียบร้อยหัวฉีดนะครับ อ้าวเปลี่ยนสถานเดียว แต่อย่างเงี้ยแล้วบอกอิดเดียวอะแล้วมันก็เงียบไปเลยใช่ไหม
ใช่
ที่ลาหมุนอะนั่นแหละ ก็สรุปแล้วนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนหัวฉีดเลยนะครับเดี๋ยวมาลองดูใหม่นะครับผม อ่าแล้วก็เหลือลูกปั๊มอีกลูกหนึ่ง อ่ะนี่นะครับลูกปั๊มนะครับ มันก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับแต่ถ้าจะให้จบก็น่าจะต้องเปลี่ยนนะครับ เนี่ยนะครับ ทำไงดีช่างตอง ฮะ
เปลี่ยน เปลี่ยนไปแล้ว
อืมมันก็เริ่มไหม้ๆแล้วครับตรงปลายนะครับนี่นะครับดำๆนะครับ มาเปลี่ยนดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะไม่จบนะครับผม
ของใหม่อะไรก็ดี
อืมใหม่หมดเลยใช่ไหมเฟืองก็ใหม่อะไรก็ใหม่ บอกแล้วให้พี่ขายตั้งแต่หมื่นห้าแล้ว <laughs> อ่าเห็นพี่เขาว่ามีคนมาให้หมื่นห้าไง บอกเลยจะไปส่งถึงบ้านเลยเหมือนกัน <laughs> อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับ อ้าว บอโอ้โหผู้ฉีดแรงเกินนะครับนี่เข็มร่วงเลยโอ้โหงานเข้าแล้ว แล้วมันจะตรงไหมเนี่ยเฮ้ย ผมรู้ดิ
นี่ถอดแค่นี้
อ่ะมาดูดิมันมีอะไรบ้างอ่ะ
แค่นี้
นั่นเอามาซ่อมเข็มอีก อ่ะเดี๋ยวมาดิดูดิข้างในมีอะไรบ้างวะเนี่ย อ๋อมันใช้ไขลานเอา อืม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวซ่อมอันนี้แป๊บนึงนะครับผม อัดเบาๆใส่น้องโอ้โหพังหมด
เป็นห้าร้อยเลย
อ่ะอ่ะปล่อยก่อนเอาออกมาก่อน
ยังไม่ติด
ติดเนี่ย
ลวดลัง
อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับเข็มนะครับเอ้า อ่ะ อ่ะกด กดมันค้างกันดิ เป๊ะโป๊ะสองร้อยนะครับมาดูดูฝอยหน่อยดูฝอยหน่อย นี่นะครับ ขีดแท้สี่รูนะครับผมมา อ่ะโอเคประกอบไปน้อง อ่ะนะครับก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่า ก็เดี๋ยวไอ้ตรงนี้น็อตมันโอเคอยู่ใช่ไหม อ่ะโอเค อ่ะลองดิฟังเสียงปั๊มนี่ออดเดียวเหมือนที่ครั้งแรกเหมือนที่เขาว่าหรือเปล่า ออดครั้งเดียวแล้วก็เงียบเลย นี่นะครับปั๊มใหม่ไปฉีดใหม่นะครับ มึงหมุนเนี่ยมันได้รอบเลยใช่ไอ้น้อง มึงมึงหมุนเหมือนมึงกลัวมันติดอะรถอะอืม เดี๋ยวนะครับเฟืองเงียบกริบนะครับเฟืองใหม่หมดทั้งตัว <laughs> พอ อ่ามีหอบเล็กน้อยนะครับ แต่ผมคิดว่านะครับท่อเนี่ยมันอาจจะดั้นด้วยนะเพราะว่ามันยาว จะเป็นจะเป็นท่อเดิมอ่ะเหยียบเหยียบให้เหยียบ อ่าปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับคุณตีนะครับ อ่ะให้ลองเทสกำลังให้หน่อยดิ เบา จับให้เร่งอย่าจับให้ผ่อนให้น้องเออ อีก หน่อย อ่าฟังเสียงเอาฟังเสียงเอาเร่งอีก อ่านะครับตอนนี้ก็เสียงเคกก็มาแล้วนะครับ แต่ของเดิมมันไม่เคกเลยนะครับรถนะครับ เอาเบาหน่อยดิ พอ อ่ะจับ อ่ะ เอาจับไป อ่า หน่อย อีก เออ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองจับให้โหลดหน่อยดิเดี๋ยวจะดูที่ควันเยอะไหม อ่ะจับ กด อ่าโอเค ถือว่าควันก็ใช้ได้นะครับ นิ่มไปเลยแล้วก็เปลี่ยนเฟืองใหม่เนี่ย อ่ะโอเคนะครับ จากที่อ่าแนะดูนะครับความรู้สึกว่าก็คือขึ้นไวนะครับรอบใช้ได้นะครับ อ่าเสียงก็เคกอะไรดีปกตินะครับฟังเสียงแล้วมันปกติดีนะครับ อ่าเดี๋ยวก็ให้เจ้าของลองเอาไปทดลองใช้งานนะครับ ให้ไปเปรียบเทียบดูว่าอ่าว่ามันเหมือนเดิมไหมนะครับหรือดีกว่าเดิมหรือแย่กว่าเดิมนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับ อยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ อ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ